กลางดึกสงัดบนถนนคอนกรีตเล็กๆที่จะเป็นทางไปคุ้มใต้ของหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง ทางเส้นนี้มันจะเลียบๆตามแนวของกำแพงวัดไปเรื่อยๆ ปกติทางเส้นนี้เวลากลางค่ำกลางคืน ชาวบ้านจะไม่ค่อยใช้สัญจรไปมามากเท่าไหร่ถ้าไม่จำเป็น ยกเว้นแซก คืนนี้เขาจำเป็นต้องใช้ทางเส้นนี้เพื่อเดินเข้าตัวบ้านที่อยู่หลังวัด เขาได้ลงรถสองแถวที่ได้ขับมาส่งพนักงานออกกะ ลงตรงจุดหน้าวัด ปกติแซกไม่ได้ลงตรงนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะอีกทางเส้นหนึ่งที่จะเดินเข้าตัวบ้าน มันได้ปิดซ่อมแซมอยู่ตลอดแนว กะดึกคืนนี้ที่เลิกงาน มีเขาแค่คนเดียว จากปากทางถึงตัวบ้านของแซกเป็นระยะทางแค่400 เมตร ซึ่งปัญหามันไม่ใช่ใกล้ไกล แต่มันเป็นอะไรที่อยู่ระหว่างทางต่างหาก แซกค่อยๆเดินไปตามทางเรื่อยๆด้วยจิตใจที่พะว้าพะวงตุ้มๆต่อมๆเขาเลือกที่จะเดินให้ห่างจากกำแพงวัด โดยเดินชิดมาอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นทุ่งนากว้าง ถึงเขาจะเกิดและโตที่นี่ แต่เหตุการณ์เมื่อ3 เดือนก่อน มันทำให้บรรยากาศในเวิ้งวัดที่เขาคุ้นเคยนี้ เปลี่ยนไปจากเดิมโดยสิ้นเชิง ทันใดนั้น เขาก็สัมผัสได้ถึงลมวูบใหญ่ ที่ได้พัดเข้ามาปะทะเข้ากับใบหน้าของเขา จากนั้น มันก็มีเสียงเหมือนมีตัวอะไรสักอย่างได้วิ่งตามเข้ามาจากทางด้านหลัง แซกได้หันกลับไปมองในทันที แต่ท่ามกลางความมืดของเส้นทาง เขาไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ตอนนี้ใจเขาเริ่มเต้นแรง เขาคิดแค่ว่าทำยังไงก็ได้จะต้องให้มันพ้นไปจากแนวกำแพงวัดนี้ให้เร็วที่สุด แต่มันเหมือนว่า ยิ่งเขาจะออกแรงวิ่งมากเท่าไหร่ ขาของเขามันก็เหมือนจะยิ่งอ่อนแรงมากขึ้นเท่านั้น ใช่ แซกเป็นคนที่กลัวผีมากๆ เขาเดินไปเรื่อยๆ เสียงของการวิ่งไปวิ่งมานั้นมันก็ยังดังตามเข้ามาติดๆเสียงนั้นมันเหมือนดังขึ้นมาบนถนนลงไปที่ทุ่งนา บางทีมันก็เหมือนว่ามันกำลังปีนป่ายขึ้นไปบนกำแพงวัด มันเดินเดินวิ่งวิ่งหยุดหยุดอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา เขาเริ่มจิตตกไปเรื่อยๆและทางข้างหน้า มันคือโค้งหักศอกที่เลี้ยวไปตามแนวของกำแพงวัด มันเป็นโค้งลับตา แซกที่ตอนนี้ ค่อยๆเดินย่องไปข้างหน้า เขากลัวมากจนแทบอยากจะร้องไห้ออกมาเพราะเขารู้ดี ว่าเสียงที่เดินเดินวิ่งวิ่งอยู่ข้างหลังนั้นมันคือตัวอะไรแต่สิ่งที่กำลังรอเขาอยู่ตรงโค้งหักศอกข้างหน้านั้น มันน่ากลัวมากกว่า และวันนี้เขาจะได้เจอหรือไม่ เขาค่อยๆเดินเลียบตามทางชิดไปฝั่งทุ่งนา ในท่าทางการเดินที่ตะกุกตะกักไปหมด พร้อมกับเหงื่อที่ไหลท่วมตัวเข้าไปหมด พอมาถึงตรงทางโค้ง เขาได้หยุดเดิน แล้วค่อยๆชำเลืองมองไปที่แนวกำแพงนั้นทีละนิด และภาพที่ถนนตรงโค้งลับตาข้างหน้าเขานั้น มันไม่มีอะไร พร้อมๆกับเสียงวิ่งๆเดินๆที่ตามเข้ามาตลอดตอนนี้ มันก็ได้หายไป เขารู้สึกโล่งอก แต่แค่ชั่วลมหายใจ ที่เขาเดินต่อไปได้แค่ไม่ถึง3ก้าวดี ขาของเขาก็แข็งขึ้นมาแบบอัตโนมัติเมื่อหางตาซ้ายของเขามันได้เหลือบไปเห็นอะไรสักอย่างอยู่บนกำแพงวัด สายตาของเขาเบิกโพลงขึ้นมา แต่ก็ยังคงจ้องมองไปที่ข้างหน้า ใจเขาหล่นว่าไปที่ตะตุ่ม ถึงแม้ว่ามันจะมืดมากแต่มันแน่นอนจริงๆว่าเงาดำๆของอะไรสักอย่างที่หางตาเขาเห็นนั้น มันได้นั่งอยู่บนกำแพงวัดณ นาทีนี้เขาได้ค่อยๆหันหน้าไปทางซ้าย และมองขึ้นไปบนกำแพงที่อยู่บนหัวเขา และใช่ มันเป็นร่างของลุงแก่ๆคนหนึ่งที่ใส่ชุดนุ่งขาวห่มขาวได้นั่งบนกำแพงวัดในท่าห้อยขาลงมา หน้าตาของชายแก่นั้นนิ่งๆแต่ดูท่าทางใจดี และมันชัดมากเพราะแซกรู้จักกับแกดีแกคือลุงแพ้วแต่แกได้ตายไปแล้วเมื่อ3 เดือนก่อนและทันใดนั้นเงาของลุงแพ้วด้านบน แกก็ได้มองลงมาที่แซกแล้วยิ้มให้พร้อมกับพูดออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่าแต่ฟังชัดเจนว่า ตาฝากหมาหน่อยนะแซก ตอนนี้แซกช็อกมากเพราะมันเป็นการเห็นผีต่อหน้าต่อตาครั้งแรกตั้งแต่เขาเกิดมาใจเขาเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาจากร่างเนื้อตัวเขาได้สั่นไปหมดอย่างแรงเพราะเขาเป็นคนที่กลัวผีมากๆคนหนึ่งแซกได้สบตากับลุงแพ้วและจ้องอยู่แค่เสี้ยววินาทีทันใดนั้นเสียงเดินเสียงวิ่งที่มันดังตามแซกมาตลอดตอนนี้มันก็ได้กลับมาดังอีกครั้งแต่คราวนี้มันได้วิ่งมาอยู่ที่ข้างหน้าเขาในระยะแทบจะชนกัน เขาได้ละสายตาจากลุงแพ้วบนกำแพงและค่อยๆก้มลงมามองที่ข้างล่าง และภาพเบื้องหน้าข้างล่างเขานั้นก็คือเงาของหมาดำตัวใหญ่มากๆตัวหนึ่งได้นั่งกระดิกหางไปมาและมองขึ้นไปที่ลุงแพ้วที่อยู่ด้านบนกำแพงด้วยท่าทางที่ดีใจมากๆและมันเหมือนกำลังอยากจะเล่นถึงแม้ว่ามันจะมืดสนิทแต่เขาก็พอมองออกว่าหมาตัวนั้นมันคือเจ้าหมอกและมันก็ได้ตายไปแล้วพร้อมๆกับลุงแพ้วเจ้าของของมันนั่นแหละ แต่แค่เสี้ยววินาทีเงาของเจ้าหมอกนั้นมันก็ได้หันขวับกลับมามองที่แซกยังไม่ทันที่เขาจะได้ตั้งสติดีเจ้าหมอกมันก็ได้กระโจนเข้ามาที่ร่างของแซกแบบไม่ทันตั้งตัวพร้อมๆกับสติสัมปชัญญะของเขาที่ได้ดับหายไปในตอนนั้นทันที ห้องสิงสู่ตอนนี้จะนำเสนอเรื่องราวสุดหลอนและสุดสะเทือนใจ มันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในสังคมชนบทสังคมหนึ่งของจังหวัดพัทลุง เรื่องนี้ได้ถูกถ่ายทอดโดยคุณแซก หนุ่มโรงงานที่ตอนนั้นเขามีอายุได้ 27 ปี ที่เขาได้ประสบพบเจอด้วยตัวเองทั้งสิ้น เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณปลายปี 2560 ที่ชุมชนหลังวัด บ้านของเขาเอง ย้อนกลับไปเหตุการณ์ในคืนนั้น แซกได้กลัวมากจนช็อกสติหลุดไป เขาเป็นลมล้มนอนอยู่ที่กลางถนนจนเกือบฟ้าสว่าง ค่อยได้มีชาวบ้านมาเจอเข้าและช่วยเอาไว้ก่อนที่รถจะเหยียบซ้ำเอาเพราะมันอยู่ตรงโค้งลับตาพอดี ความรู้สึกที่เขาเจอทั้งลุงแพ้วกับหมาเจ้าหมอกในคืนนั้น มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนจริงมากๆเขาอธิบายไม่ได้ ลุงแพ้วถึงแซกจะเห็นเป็นแค่เงาลางๆแต่มันก็ชัดจนพอมองออกว่าเป็นคนเนื้อตัวสุกใสสว่าง แต่มันได้มีอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากคนปกติทั่วไปนั่นก็คือ เสียงที่แหบพร่าของแกที่ได้ดังก้องเข้ามาในหูของเขาว่าให้ช่วยดูแลหมาของแกให้หน่อย มันไม่ใช่เสียงที่ออกมาจากปากแกมันได้ดังก้องกังวานไปทั่ววัดทั่วทุ่งไปหมด แต่กับเจ้าหมอกก่อนที่เขาจะสลบไป ทำไมเขาถึงรู้สึกสัมผัสได้ถึงเนื้อตัวของมัน ขนฟูฟูลิ้นที่เลียไปมาบนใบหน้าของแซกเขารู้สึกได้ขนาดนั้นมันต้องสัมผัสได้แบบนั้นเลยเหรอกับการเจอผีหมาสักตัวหนึ่ง เขาก็ตอบไม่ได้ว่าปกติหรือไม่ เพราะนั่นมันคือการเจอผีครั้งแรกของเขา และผีหมาในละแวกนี้ก็ไม่เคยมีใครเจอในรูปแบบประจันหน้าแบบนี้มาก่อนแซกเป็นคนแรก เมื่อ3 เดือนก่อนเวลายามเช้าของวันพระใหญ่ ลุงแพ้ว บ้านของแกที่อยู่ในสวนยางมันไกลจากชุมชนมากๆเกือบ2 กิโลได้ วันนี้แกได้ปั่นจักรยานมาวัดพร้อมๆกับเจ้าหมอกหมาตัวใหญ่พันธุ์รอตไวเลอร์ ที่ได้วิ่งเล่นวิ่งซนตามคุณลุงมา ถึงเจ้าหมอกมันจะเป็นหมาพันธุ์ดุหน้าตาน่ากลัวน่าเกรงขามแต่ผู้คนในละแวกนี้ก็รู้จักกับเจ้าหมอกดีว่ามันน่ารักนิสัยขี้อ้อนยิ้มและขอขนมกินทั้งวันบ่อยครั้งที่เจ้าหมอกนั้นมันได้ออกไปเที่ยวเล่นจนเหนื่อยมันก็เผลอนอนที่บ้านของแซกไปจนเย็นย่ำเลยก็มี ผู้คนแถวนี้รักใคร่ในตัวของลุงแพ้วเป็นอย่างมากเพราะแกเป็นคนนิสัยดี รวมถึงเจ้าหมอกด้วย แต่เช้าวันนี้ มันกลับมีเหตุการณ์สูญเสียเกิดขึ้น ลุงแพ้ว ได้ปั่นจักรยานคันเก่ามาตามทางเรื่อยๆพร้อมกับเจ้าหมอกที่วิ่งอยู่ข้างๆพอเข้าสู่ถนนเขตแนวรั้ววัด ลุงแพ้ว แกก็ได้เรียกให้เจ้าหมอกมาวิ่งอยู่ข้างๆแก เพราะมันเริ่มเข้าสู่ทางแคบและเป็นโค้งลับตาแล้ว แต่ยังไม่ทันขาดคำเสียงรถกระบะ4 ประตูคันใหญ่ อยู่ดีๆก็โผล่ออกมาจากแนวมุมรั้วของวัด คนขับรถกระบะตกใจกับหมาตัวใหญ่ที่อยู่ข้างหน้าแต่มันไม่ทัน ล้อหน้าขวาของกระบะคันนั้นได้เหยียบเข้ากับร่างของเจ้าหมอกเต็มแรง จากนั้นรถกระบะก็เสียหลักหมุนไปฟาดเข้ากับร่างของลุงแพ้วที่ยืนจับจักรยานตัวสั่นอยู่ที่ริมกำแพงวัดนั้น ร่างของคุณลุง ถูกอัดเข้ากับรั้ววัดนั้นเต็มแรง จนกำแพงปูนได้ล้มพังครืนลงไป ลุงแพ้ว ตายคาที่ พร้อมๆกับร่างของเจ้าหมอก ที่นอนร้องหงิงๆครวญครางด้วยความเจ็บปวด แต่ไม่นานเสียงของมันนั้น ก็ค่อยๆเบาลงไปเรื่อยๆ พร้อมๆกับเสียงหอบเหนื่อยของมัน ก็ค่อยๆห่างจนไม่ได้ยิน เจ้าหมอก ได้หมดลมหายใจตามลุงแพ้วเจ้านายสุดที่รักของมันไป ชาวบ้านในละแวกนั้นที่เห็นเหตุการณ์ก็รู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมาก สงสารทั้งคนทั้งหมา ที่จะต้องมาจบชีวิตแบบอเนจอนาถแบบนี้ ปกติเส้นทางนี้จะไม่ค่อยมีรถใหญ่วิ่งเพราะมันแคบและเป็นระยะทางแค่ไม่ถึงกิโลถ้าไม่ใช่เพราะการนำทาง GPS ที่รถกระบะคันนั้นได้ขับเข้ามา และการวิ่งตัดหน้ารถของเจ้าหมอก ความสูญเสียนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น ชาวบ้านทุกคนไม่อยากพูดถึงให้มันมากความว่าใครถูกใครผิดเพราะมันได้เกิดขึ้นแล้ว ต่างฝ่ายก็ชดใช้กันเท่าที่พึงกระทำ จนเรื่องราวความสูญเสียที่เกิดขึ้นนี้มันก็ค่อยๆผ่านไป จนเสร็จสิ้นงานศพของลุงแพ้ว แล้วร่างของเจ้าหมอกมันก็ได้ถูกฝังไว้ข้างๆบ้านของลุงแพ้วเจ้าของที่มันรักที่สุดนั่นเอง และนี่ มันก็เป็นจุดเริ่มต้นของความหลอนในหมู่บ้านคุ้มวัดนี้ แน่นอนเส้นทางหลังวัด ตั้งแต่ก่อนที่ตะวันจะลับฟ้าไปจนถึงรุ่งสางจะไม่มีใครใช้เส้นทางนี้สัญจรไปมาเด็ดขาดยกเว้นช่วงหลังๆที่ถนนอีกเส้นมันได้ปิดเพื่อเทคอนกรีตตลอดแนว ชาวบ้านทั้งหมดจึงได้ใช้เส้นทางหลังวัดนี้สัญจรไปมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในช่วงตกดึกของทุกคืน บ้านช่องในละแวกนี้จะปิดประตูหน้าต่างลงกลอนเข้านอนแต่หัวค่ำ ปิดไฟกันเงียบ เพราะทุกๆคน จะได้ยินเสียงของการวิ่งวิ่งเดินเดินของอะไรสักอย่าง เสียงมันดังตั้งแต่สวนยางฝั่งบ้านของลุงแพ้วไกลๆดังไล่มาตามทางเรื่อยๆจนถึงคุ้มท้ายวัด ที่ชาวบ้านได้ยินชัดเพราะมันไม่ได้มีแค่เสียงวิ่งเสียงเดิน แต่มันได้มีเสียงของหมาตัวหนึ่ง ที่มันร้องดังโหยหวนมาตลอดทาง เสียงของมัน บ้างก็ได้ยินเหมือนมันกำลังร้องด้วยความเจ็บปวดทรมาน แต่บางครั้ง ก็เหมือนว่ามันกำลังร้องเหมือนตามหาอะไรสักอย่าง ชาวบ้านบางคนด้วยความอยากรู้ ก็ได้ข่มความกลัวเอาไว้ และแง้มหน้าต่างออกดูส่องมองออกไปข้างนอกถนน หลายครั้งที่เปิดออกไป แล้วก็ไม่พบกับอะไรทั้งนั้นได้ยินแต่เสียงแต่ภาพเบื้องหน้า มันมีแต่ความมืดมิดที่ว่างเปล่า แต่ก็มีไม่น้อย ที่จะต้องเจอกับภาพหลอนจนติดตา นั่นคือเจ้าของเสียงเห่าหอนด้วยความเจ็บปวดทรมานนั้น มันคือเสียงของเจ้าหมอก ท่ามกลางความมืด เจ้าหมอก หมาตัวใหญ่ร่างกายที่เริ่มผอมโซ ได้วิ่งสลับหยุดเดินมาจากบ้านของลุงแพ้ว มีทิศทางมุ่งไปที่ท้ายวัดเสียงร้องหงิงหงิง ได้ดังออกมาจากหมาตัวใหญ่นั้นตลอดเวลา มันได้วิ่งหันมองไปมาอยู่ตลอดเสมือนว่ามันกำลังมองหาใครสักคนอยู่ บางครั้ง เจ้าหมอกมันก็ได้หยุดวิ่ง แล้วนั่งลงพร้อมกับหอนขึ้นไปบนฟ้า ด้วยน้ำเสียงที่น่ากลัวน่าขนลุกเป็นอย่างมาก แต่พอเจ้าหมอกไม่ได้วิ่งไปเรื่อยๆ จนไปถึงจุดที่มันตายไปพร้อมๆกับลุงแพ้ว มันก็ได้กระโดดโลดเต้นไปมาส่งเสียงครางร้องดีใจอยู่อย่างนั้น เจ้าหมอกมันได้นั่งลงและทำท่าขอมือที่เป็นท่าประจำของมันด้วยความแสนรู้พร้อมๆกับหางที่กระดิกไปมาอย่างเร็ว หูที่ค่อยๆลู่ลมไปข้างหลังกับหัวของมัน ที่ค่อยๆก้มหมอบลงไปข้างหน้าราวกับดีใจมากๆมีไม่กี่อย่างที่หมาจะมีอาการดีใจได้ขนาดนี้ หนึ่งในนั้น คือมันได้เจอกับเจ้าของของมัน เจ้าหมอก คงอยู่เล่นกับลุงแพ้วเจ้านายสุดที่รัก ที่ตายอยู่ตรงนั้นด้วยกัน และทั้งคู่ ก็ยังไม่ได้ไปไหน เจ้าหมอกมีชาวบ้านพบเห็นอยู่บ่อยครั้งแต่ลุงแพ้วแทบจะไม่มีใครเห็นตัวเป็นๆเลย หลังจากที่แซกได้ไปเจอจนเป็นลมสลบไปในคืนนั้น เวลาผ่านไปจนถึงกลางดึกสงัดคืนหนึ่ง ผู้ ที่เป็นเพื่อนสนิทของแซก วันนี้เขาได้มากินเหล้าที่บ้านของแซก ถึงผู้จะสังสรรค์แต่ก็ไม่ได้เมาจนขาดสติ เวลามันล่วงเลยไปจนดึกดื่น ผู้ก็ได้เวลากลับและเขาก็ต้องใช้เส้นทางหลังวัดนั้นเพื่อกลับไปบ้าน ผู้รู้เรื่องความเฮี้ยนความหลอนของผีคุณลุงกับผีเจ้าหมอกหลังวัดนั้นเป็นอย่างดีแต่บังเอิญว่าผู้ เป็นคนที่ไม่ได้กลัวผีมากเท่าไหร่ อีกอย่างวันนี้เขาก็รู้สึกกึ่มๆได้ที่แค่นั้นเอง เลยไม่ค่อยที่จะแคร์อะไรเท่าไหร่แล้ว เขาได้ลาแซก แล้วก็ค่อยขับรถมุ่งหน้าไปที่ถนนท้ายวัด จากบ้านของแซก ไปจนถึงท้ายวัด มันเป็นทางตรงยาว มองเห็นอะไรชัดเจนไปแต่ไกลๆ แตกต่างจากเมื่อก่อนที่มืดสนิทเพราะตอนนี้ เจ้าหน้าที่ได้มีไฟกิ่งมาติดไว้เรียบร้อยแล้วหนึ่งดวงตรงหัวมุมโค้งพอดี และไกลๆในระยะเกือบ100 เมตรเขาเห็นเหมือนมีตัวอะไรสักอย่าง เป็นเงาดำๆวิ่งไปวิ่งมาอยู่ใต้ไฟกิ่งนั้น ถึงผู้จะเป็นคนที่ไม่กลัวมาก แต่ในเมื่อภาพที่อยู่ข้างหน้า เขาก็พอรู้แล้วว่ามันคืออะไร เขาก็อดที่จะใจเต้นแรงไม่ได้ขึ้นมา ตอนนี้ผู้คิดในใจว่าจะเอายังไงต่อดี จะไปต่อหรือกลับเข้าไปหาแซกแต่ไหนๆก็ไหนๆแล้วเขาก็ต้องไม่กลัวสิ เอาเข้าจริงเวลาแบบนี้มันไม่ได้มีทางเลือกให้มากนักเขาก็เลยขับต่อไปเรื่อยๆแบบใจดีสู้เสือ แต่เมื่อมันเริ่มใกล้เข้ามา เขาก็ยิ่งเห็นชัดขึ้นไปเรื่อยๆยิ่งใกล้เข้าไปเท่าไหร่ ผู้ก็เห็นชัดเจนเลยว่าเงาดำๆที่วิ่งไปมานั้นมันคือเจ้าหมอก ที่ตอนนี้มันได้ทำตัวใหญ่วิ่งขวางถนนไปมาอย่างน่ากลัวพร้อมกับเห่าขู่คำรามเขาอย่างน่าสยดสยอง ขณะที่เขาโทษตัวเองอยู่ว่าลังเลมัวแต่จะทำอะไรก็ไม่ทำ เขาก็ได้ขับมาจนถึงร่างของเจ้าหมอกที่ยืนจังก้ารออยู่ข้างหน้ามอไซค์ของเขาแล้วตอนนี้ แค่เสี้ยววินาที ผู้ได้ตัดสินใจขับรถพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเพื่อให้พ้นจากเงาผีของเจ้าหมอกนั้นแต่รถของเขาก็ได้ชนเข้ากับร่างของหมาดำตัวใหญ่นั้นอย่างแรงทำให้รถของเขาล้มครูดกลิ้งไปบนพื้นถนนไม่เป็นท่า ตอนนี้ผู้ทั้งเจ็บและกลัวมากเขานอนสมอยู่ที่พื้นหญ้าข้างทางเมื่อภาพเบื้องหน้าที่เขาเห็นนั้นคือเจ้าหมอกได้ยืนจ้องลงมาในระยะประจันหน้าและข้างหลังเจ้าหมอกไกลๆก็ปรากฏร่างของลุงแพ้วยืนอยู่ข้างกำแพงวัดด้วยสีหน้าสีตาที่วิตกกังวล หันมามองที่เจ้าหมอก และวินาทีนั้นผู้ไม่สนใจอะไรแล้วเขากลัวมากจนสติแทบจะหลุด เขาได้คว้าเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบกายฟาดไปข้างหน้าแบบไม่ยั้งมือเขาร้องโหวกเวกโวยวายเหมือนคนบ้าเสียสติขณะเดียวกันที่มือของเขาก็ได้ใช้ไม้ที่เขาถืออยู่ฟาดไปที่หมาผีข้างหน้านั้นหลายต่อหลายทีจนนับครั้งไม่ได้และร่างของลุงแพ้วนั้นก็ได้หายไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ไม่นานนักด้วยเสียงร้องเอะอะโวยวายของผู้ชาวบ้านหลายคนก็ได้รวมตัวกันมาที่นี่เพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้นและผู้เป็นอะไรมากไหม แต่ท่ามกลางแสงไฟกิ่งที่สลัวสลัวนั้น มันได้ปรากฏร่างของผู้ ที่นอนหมดสติอยู่ที่ป่าหญ้าข้างทาง และข้างๆกัน ก็ได้มีร่างของหมาดำตัวใหญ่ รูปร่างผอมโซ มีเลือดไหลออกมาจากปากจำนวนมาก ขาแข้งหักผิดรูป มันได้นอนหายใจรวยรินแผ่วเบา เสียงร้องหงิงๆมันได้ดังออกมาจากข้างใน สายตาของมันนั้น ได้จ้องมองไปที่ด้านข้างกำแพงวัด ด้วยแววตาที่อ่อนโยน พร้อมๆกับน้ำตาที่ได้ไหลออกมา อาบเลือดที่นองหน้าของมันนั้นด้วย หมาตัวนี้ พยายามที่จะลุกขึ้น เพื่อที่จะเดินไปยังกำแพงวัด แต่ด้วยอาการเจ็บปวดอย่างรุนแรง มันจึงทำได้แค่กระเถิบไปทีละนิดแค่นั้น หางที่กระดิกไปมาเบาๆมันได้เป็นสัญญาณบอกว่า มันกำลังจะเจอกับเจ้าของมันแล้ว ลมหายใจที่หอบอย่างรวยรินนั้น กับปากที่มีลิ้นสีชมพูได้ห้อยออกมากองข้างนอก มันก็ได้ค่อยๆยิ้มออกมาทีละนิดที่มุมปาก ไม่นาน เจ้าหมาที่ลมหายใจรวยรินนั้น ก็สิ้นใจตายไปในที่สุด หมาตัวนี้ ไม่ใช่ผี แต่มันเป็นน้องหมาจริงๆ น้องหมาสีดำตัวใหญ่ที่วิ่งไปมากลางค่ำกลางคืนนั้นความจริง มันคือหมาอีกตัวหนึ่งที่ลุงแพ้วได้เลี้ยงเอาไว้ ชื่อว่าเจ้าไม้ ไม่มีใครเคยเห็นน้องของเจ้าหมอกตัวนี้เลย เพราะมันดุ มีนิสัยแตกต่างจากเจ้าหมอกโดยสิ้นเชิง ลุงแพ้วแกเลยเลี้ยงแบบขังไว้ในรั้วของไร่นั้นตลอดเวลา นับตั้งแต่ที่พี่ของมันที่ชื่อว่าเจ้าหมอก ที่หน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะ กับลุงแพ้วเจ้าของของมันได้ตายไป มันก็อยู่โดดเดี่ยวตัวเดียวในกระท่อมกลางสวนยางหลังเล็กนั่น มันเฝ้าเห่าหอนตามหาเจ้าของและพี่ชายของมันอยู่ตลอดเวลา เฝ้ารอการกลับมาของลุงแพ้วทุกวัน มันจะนั่งรออยู่บนระเบียงบ้านทุกเย็น ชะเง้อมอง วิ่งไปวิ่งมาอยู่ในรั้วบ้านอย่างนั้น จนชาวบ้านที่จะเข้าไปสวนแถวนั้น ได้เห็นบ่อยๆก็คิดว่าเป็นผีของเจ้าหมอกแต่ความจริง ไม่ใช่ มันคือความเหงา ความโดดเดี่ยว ความอ้างว้างของชีวิตหมาน้อยๆตัวหนึ่ง ที่เจ้าของของมัน ได้จากไปแบบไม่มีวันกลับ ตอนกลางคืนที่ชาวบ้านได้เห็นผีหมามาตลอดนั้น ความจริง มันคือเจ้าไม้ มันก็ได้วิ่งออกมาจากบ้าน ตามทางที่ลุงแพ้วได้เคยเดินมาบ่อยๆนั่นก็คือทางไปวัด และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เจ้าไม้ ได้มาเจอกับลุงแพ้วแทบทุกคืน ตรงหัวมุมโค้งรั้ววัดนั้น และเจ้าไม้ ก็จะมาเล่นกับเจ้าหมอก และเจ้าของที่มันคิดถึงมากที่สุดนั่นเอง ตอนนี้ ทั้งสามดวงวิญญาณนั้น ได้อยู่ด้วยกันแล้ว ความสะเทือนใจของเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ทำให้ชาวบ้านแถวนั้น น้ำตาตกไปหลายวัน มันจุกในอก และจนถึงตอนนี้ แซกก็เพิ่งเข้าใจว่าที่ลุงแพ้วได้มาบอกกับเขาว่า ให้ช่วยดูแลหมาให้หน่อยนะ ความหมายจริงๆมันคืออะไร